สวัสดีเด็กๆนะคะ ชั้นป สองทับห้า ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์สองนะคะ โดยคุณครูน้ำหวานนะคะ อุปกรณ์ที่เด็กๆจะใช้เรียนในวันนี้นะคะ ก็คือหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งนะคะ พร้อมกับดินสอแล้วก็ยางลบนะคะ ระหว่างนี้ให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ คุณครูขออนุญาตนำเสนอหน้าจอนะคะ ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ รอสักครู่นะคะ เด็กๆเตรียมนะคะ อุปกรณ์พร้อมแล้วหรือยังนะคะ อ่า สำหรับนะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนนะคะ ในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของนะคะ หลักนะคะ ค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวนนับที่ไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะ อ่า เด็กๆนะคะ ลองมาดูในหนังสือเรียนนะคะ ที่หน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ หนังสือเรียนหน้า ยี่สิบเอ็ด หัวข้อที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ เป็นเรื่องของหลัก ค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะ อ่ะ เด็กๆลองมาดูสถานการณ์นะคะ อ่า เด็กผู้ชายคนเสื้อขาวนะคะ บอกว่าแม่ซื้อลูกปลานิลมาเลี้ยง สามร้อย ตัว ปลาทอง สิบ ตัว แล้วก็ปลากัดอีก สอง ตัว ถามว่าแม่ซื้อปลามาทั้งหมดกี่ตัวนะคะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่า แม่เนี่ยซื้อปลามาสามชนิดเนี่ย ชนิดละไม่เท่ากันเนี่ย แต่รวมแล้วมีกี่ตัวนะคะ อ่า คนนี้นะคะ เด็กคนเสื้อสีส้มเนี่ย ก็บอกว่าแม่ของคุณน่ะซื้อปลามาทั้งหมด สามร้อย กับสอง กับสิบ กับสองนะคะ รวมกันเป็น สามร้อยสิบสอง ตัวนะคะ ตรงนี้มี หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย นะคะ กับอีกสิบหนึ่ง แล้วก็สองตัวนะคะ รวมกันเป็นนะคะ สามร้อยสิบสอง ตัว อ่ะ เด็กคนนี้ทราบได้ยังไงอ่ะ ว่า สามร้อย กับสิบ กับสอง เนี่ยมันรวมกันเป็น สามร้อยสิบสอง เด็กๆพอจะทราบไหมคะ เรามาดูวิธีการนะคะ ว่าเขามีวิธีการคิดอย่างไรนะคะ อ่า เด็กๆลองดูนะคะ เมื่อกี้ที่บอกว่ามีปลากัด เอ้ย ที่บอกว่ามีปลาอยู่สามชนิดนะคะ ชนิดที่หนึ่งนะคะ สามร้อย ใช่ไหมคะ อ่า สามร้อย นะคะ กับหนึ่งสิบ กับสองหน่วยนะคะ อ่า หลักร้อยนะคะ หลักร้อยเป็นเลขสามนะคะ หลักสิบเป็นเลขหนึ่ง และหลักหน่วยเป็นเลขสองนะคะ ตัวเลขที่บอกหลักนะคะ สาม หนึ่ง สอง เนี่ยเป็นจำนวนสามหลักนะคะ หลักร้อยจะอยู่ถัดไปทางซ้ายของหลักสิบเห็นไหมคะ หลักที่น้อยที่สุดที่อยู่ทางขวานะคะ หลักแรกนะคะ เป็นหลักเดียวคือหลักหน่วยนะคะ มากขึ้นไปด้านซ้ายของหลักหน่วยจะเป็นหลักสิบนะคะและหลักด้านซ้ายถัดจากหลักสิบไปเรียกว่าหลักร้อยนะคะแต่ละหลักนะคะจะมีค่าประจำหลักของมันนะคะค่าประจำหลักของหลักหน่วยก็คือหนึ่งนะคะค่าประจำหลักของหลักสิบก็คือสิบนะคะชื่อบอกอยู่แล้วนะคะและค่าประจำหลักของหลักร้อยก็คือหนึ่งร้อยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆดูนะคะสามในหลักร้อยก็เลยมีค่าเป็นสามร้อย สามร้อยมาจากไหนก็คือสามคูณกับค่าประจำหลักของมันสามคูณร้อยก็ได้สามร้อยเห็นไหมคะสามเลขสามนะคูณกับค่าประจำหลักคือหนึ่งร้อยก็รวมกันเป็น คูณกันนะคะได้เป็นสามร้อยต่อไปหนึ่งในหลักสิบนะคะเนื่องจากค่าประจำหลักในหลักสิบมีค่าสิบเพราะฉะนั้นหนึ่งคูณสิบ ก็จะมีค่าเท่ากับสิบ และสองนะคะอยู่ในหลักหน่วยซึ่งค่าประจำหลักของหลักหน่วยก็คือเลขหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นสองคูณหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับสอง เสร็จแล้วนะคะเรานำค่านะคะค่าของมันทั้งสามค่านี้นะคะก็คือสามร้อยกับสิบกับสองมารวมกันนะคะขอโทษค่ะรวมกันก็จะได้ว่า จำนวนนั้นคือสามร้อยสิบสองนั่นเองนะคะอ่าต่อไปนะคะดูในหนังสือเรียนหน้ายี่สิบสองนะคะอ่ามีตัวอะไรตัวเลขมานะคะ หกร้อยเจ็ดนะคะหรือเขียนแทนด้วยหกศูนย์เจ็ดนะคะเด็กๆดู หลักนะคะซ้ายมือสุดตรงนี้เป็นตัวเลขสามหลักนะคะหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะคะหกนะคะอยู่ในหลักร้อยก็เป็นหกร้อยกับศูนย์สิบนะคะหลักสิบเป็นเลขศูนย์ก็คือศูนย์สิบแล้วก็หลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดกับเจ็ดหน่วยเราเอามาเขียนในรูปแบบตารางนะคะหลักที่น้อยที่สุดหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยก็เขียน หกอยู่ในหลักร้อยเขียนลงไป ศูนย์อยู่ในหลักสิบและเจ็ดอยู่ในหลักหน่วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นหกในหลักร้อยก็มีค่าหกร้อยเห็นไหมคะศูนย์อยู่ในหลักสิบศูนย์ถ้าเป็นเลขศูนย์อยู่ในหลักใดๆก็แล้วแต่ก็จะมีค่าเป็นศูนย์นะคะและเจ็ดในหลักหน่วยก็จะมีค่าเป็นเจ็ดนั่นเองนะคะ รวมกันแล้วหกร้อยบวกศูนย์บวกเจ็ดนะคะก็จะมีค่าเท่ากับหกร้อยเจ็ดนั่นเองนะคะ อ่าแล้วนะคะตัวเลข หนึ่งพัน ล่ะนะคะ หนึ่งพัน ก็คือสิบร้อยนะคะก็คือการเอานะคะแผ่นละหนึ่งร้อยสิบแผ่นมารวมกันนะคะกลายเป็น หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพัน คือสิบร้อย กับศูนย์สิบกับศูนย์หน่วยนะคะหรืออาจจะพูดอีกแบบ หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพัน มีศูนย์ สามตัว หนึ่งพัน กับศูนย์ร้อยกับศูนย์สิบกับศูนย์หน่วยนะคะเขียนในตัวเลขเห็นไหมคะ หน่วย สิบ ร้อย พันนะคะ หลักพันเป็นหนึ่งนอกนั้นหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยเป็นเลขศูนย์ทั้งหมดนะคะอ่าต่อไปนะคะ ตัวเลขเลขยังอยู่ที่เลข หนึ่งพัน อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นหลักพันนะคะ เลขหลักพัน หลักพันเป็นหนึ่ง หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยเป็นศูนย์นะคะ คุณนักเรียนดูนะ หนึ่งอยู่ในหลักพัน เพราะฉะนั้นก็จะมีค่า หนึ่งพัน เห็นไหมคะ ศูนย์อยู่ในหลักร้อย ครูบอกว่าศูนย์อยู่ในหลักใดก็ตามจะมีค่าเป็นศูนย์ เห็นไหมคะ ศูนย์อยู่ในหลักร้อยก็มีค่าเป็นศูนย์ ศูนย์ในหลักสิบก็มีค่าเป็นศูนย์นะคะ และศูนย์ในหลักหน่วยก็มีค่าเป็นศูนย์ ศูนย์ไม่ว่าจะอยู่ในหลักอะไรก็จะมีค่าของมันเป็นศูนย์เสมอนะคะอ่ะ ข้อสังเกตนะคะ หนึ่งพัน เป็นจำนวนสี่หลัก หลักพันจะอยู่หลักถัดไปทางซ้ายของหลักร้อยนะคะ แล้วก็ศูนย์ในหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยมีค่าเป็นศูนย์นะคะอ่า ต่อไปนะคะเราจะมาดูนะคะที่หนังสือเรียนหน้า ยี่สิบสาม นะคะ เป็นการเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจาย ซึ่งเราใช้หลักการนะคะว่าเลขอะไรอยู่ในหลักอะไรแล้วมีค่าเท่าไหร่นะคะอ่าเด็กๆสังเกตตรงนี้นะคะ เป็นตัวเลขสามหลัก อันนี้หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย สี่ในหลักร้อยก็เลยมีค่า สี่ร้อย เห็นไหมคะ สองในหลักสิบก็เลยมีค่า ยี่สิบ เห็นไหมสามอยู่ในหลักหน่วยก็เลยมีค่าเป็นสามนะคะ เพราะฉะนั้น สี่ร้อยยี่สิบสาม ถ้าเราเขียนในรูปกระจายก็คือการเอาค่าของมันนะคะ ค่าประจำหลักเนี่ยมารวมกันนะคะ เป็น สี่ร้อย เห็นไหมคะ บวก ยี่สิบ แล้วก็บวก สาม นะคะ คือเอาค่าประจำหลักมารวมกันนั่นเองนะคะ เรียกว่าการเขียนในรูปกระจายนะคะ อ่า ยังคงอยู่ที่หนังสือเรียนหน้า ยี่สิบสาม นะคะ ต่อไปตัวเลข อ่านว่า ห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ อ่า มีสามหลักนะคะ ก็คือหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อย หลักที่มากที่สุดคือหลักร้อย ห้าในหลักร้อยก็จะมีค่า ห้าร้อย เห็นไหมคะ เก้า นะคะ อยู่ในหลักสิบ มีค่า เก้าสิบ และศูนย์ในหลักหน่วยมีค่าเป็นศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเขียนในรูปการกระจายนะคะ ก็คือเอาสามจำนวนตรงนี้มาเขียนรวมกันนะคะ เพราะฉะนั้น ห้าร้อยเก้าสิบ ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าร้อย บวก เก้าสิบ บวก ศูนย์ นะคะ แต่ว่า ศูนย์ ไม่มีค่านะคะ เราอาจจะไม่เขียนก็ได้ จะเขียนอีกแบบหนึ่งได้เป็น ห้าร้อยเก้าสิบ มีค่าเท่ากับ ห้าร้อย บวก เก้าสิบ โดยที่ไม่ต้องเขียนเลขศูนย์บวกก็ได้ เด็กๆจะเขียนแบบไหนก็ได้นะคะ ถูกต้องทั้งสองแบบ คำว่าหรือคือเขียนได้แบบใดแบบหนึ่งก็ได้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือนะคะ จำนวน เจ็ดร้อยห้า นะคะ ก็ยังคงเป็นเลขสามหลักนะคะอ่ะหลักหน่วยเป็นเลขห้า หลักสิบเป็นเลขศูนย์ และหลักร้อยเป็นเลขเจ็ดนะคะอ่ะเจ็ดในหลักร้อยมีค่าเจ็ดร้อย ศูนย์ในหลักสิบมีค่าศูนย์นะคะ และห้าในหลักหน่วยมีค่าห้า เห็นไหมคะ การเขียนในรูปกระจายคือเอานะคะ ค่าประจำหลักของแต่ละหลักมารวมกัน เจ็ดร้อยห้า มีค่าเท่ากับ เจ็ดร้อย บวกศูนย์ บวกห้า นะคะ ซึ่งศูนย์ไม่มีค่านะคะ เราอาจจะเขียนได้อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ เจ็ดร้อย บวกห้า นะคะ ซึ่ง เจ็ดร้อย บวกห้า ก็คือ เจ็ดร้อยห้า นั่นเอง แต่ลักษณะการเขียนแบบนี้เรียกว่าการเขียนในรูปกระจายนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ที่หน้า ยี่สิบสาม นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายนะคะ เด็กๆสามารถใช้ดินสอแล้วก็เขียนนะคะ ไปด้านหลังได้เลยนะคะ จำนวนที่หนึ่งนะคะ หกร้อยแปดสิบห้า นะคะ อ่ะ เป็นตัวเลขสามหลักนะคะ ก็คือหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อย หกในหลักร้อยมีค่า หกร้อย ใช่ไหมคะ อ่า แปดในหลักสิบมีค่าเท่าไหร่คะ แปดสิบ และห้าในหลักหน่วยมีค่า ห้า นะคะ อ่า ดูซินะคะ เขียนได้เป็น หกร้อย บวก แปดสิบ บวก ห้า นะคะ อ่า ต่อไปข้อที่สองนะคะ แปดร้อยสอง อ่า เขียนได้แบบไหนนะนะคะ ก็คือ แปดร้อย บวก ศูนย์ บวก สอง หรือนะคะ ศูนย์ ตรงนี้ไม่เขียนก็ได้นะคะ เป็น แปดร้อย บวก สอง ได้เลยนะคะ เขียนแบบใดแบบหนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ เก้าร้อยหกสิบหก นะคะ เก้าร้อยหกสิบหก เขียนในรูปกระจายได้เป็นนะคะ เก้าร้อย นะคะ บวก หกสิบ บวก หก เก้า อยู่ในหลักร้อย มีค่า เก้าร้อย หก ตัวนี้นะคะ อยู่ในหลักสิบ มีค่า หกสิบ และ หก ตัวด้านขวาสุดนะคะ อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเป็น หก นะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ สามร้อยสามสิบเก้า นะคะ สามร้อยสามสิบเก้า นะคะ เขียนในรูปกระจายได้เป็น สามร้อย บวก สามสิบ บวก เก้า นะคะ สามตัวแรกนะคะ อยู่ในหลักร้อยก็มีค่า สามร้อย สามตัวถัดมานะคะ อยู่ในหลักสิบ มีค่า สามสิบ และ เก้า นะคะ อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่า เก้า นะคะ อ่ะ เด็กๆ เสร็จหรือยังนะคะ อ่ะ เขียนไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ อ่าเรามาดูแบบตรวจสอบความเข้าใจนะคะในหนังสือเรียนที่หน้า ยี่สิบสี่ นะคะ ให้เด็กๆบอกจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมและเขียนเขียนนะคะขอโทษเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายนะคะตัวแรกนะคะ สี่ร้อยเอ็ด นะคะถ้าเลขหนึ่ง ลงท้ายอยู่ที่หลักหน่วยเราไม่ออกเสียงว่าหนึ่งนะคะเราไม่อ่านว่าสี่ร้อยหนึ่งเราอ่านว่าสี่ร้อยเอ็ดนะคะอ่าตัวแรกเลขอะไรอยู่ในหลักร้อยนะคะก็คือเลขสี่นะคะสี่อยู่ในหลักร้อยมีค่าสี่ร้อยนะคะอ่าต่อไป เลขอะไรอยู่ในหลักสิบเด็กๆว่าเลขอะไรคะ เลขศูนย์นะคะศูนย์อยู่ในหลักสิบนะคะมีค่าศูนย์นะคะศูนย์ไม่ว่าจะอยู่ในหลักใดๆก็จะมีค่าเป็นศูนย์นะคะและเลขสุดท้ายที่อยู่ในหลักหน่วยนะคะก็คือนะคะเลขหนึ่งนะคะหนึ่งอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็นหนึ่งนะคะเขียนในรูปกระจายนะคะก็คือการนำค่านะคะของมันนะคะสามตัวนี้มารวมกันนะคะเขียนในรูปกระจายได้เป็นสี่ร้อยบวกศูนย์บวกหนึ่งนะคะแต่ว่าบังเอิญศูนย์ตัวนี้นะคะเราอาจจะไม่เขียนก็ได้นะคะก็เป็นสี่ร้อยบวกหนึ่งไปได้เลยนะคะอ่าต่อไปข้อที่สองนะคะอ่า แปดร้อยเก้าสิบนะคะอ่าหลักร้อยนะคะเลขอะไรคะเลขแปดนะคะอยู่ในหลักร้อยมีค่า แปดร้อยนะคะต่อไปเลขอะไรอยู่ในหลักสิบนั่นก็คือเลขเก้านะคะเก้าอยู่ในหลักสิบมีค่าเก้าสิบนะคะและตัวสุดท้ายศูนย์อยู่ในหลักหน่วยมีค่าศูนย์นะคะเขียนในรูปกระจายนะคะคือการนำตัวเลขสามจำนวนนี้นะคะมาบวกกันนะคะก็จะได้เป็น แปดร้อยบวกเก้าสิบบวกศูนย์นะคะแต่ศูนย์ตัวสุดท้ายที่เป็นหลักหน่วยอาจจะไม่เขียนก็ได้นะคะเป็นแปดร้อยบวกเก้าสิบนะคะอ่า มาถึงสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะจำนวนสามหลักนะคะถ้าเลขโดดศูนย์ถึงเก้าอยู่ในหลักหน่วยก็จะมีค่าเป็นศูนย์ถึงเก้าแต่ถ้าอยู่ในหลักสิบนะคะก็จะมีค่าเป็นศูนย์แล้วก็สิบ ยี่สิบ สามสิบไปเรื่อยๆจนถึงเก้าสิบนะคะแต่ถ้าเลขโดดนั้นหนึ่งถึงเก้าอยู่ในหลักร้อยค่าของมันก็จะเป็นหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยไปจนถึงเก้าร้อยตามลำดับนะคะตามค่าประจำหลักหลักหน่วยค่าประจำหลักเป็นหนึ่งนะคะหลักสิบค่าประจำหลักก็คือสิบนะคะและหลักร้อยค่าประจำหลักก็คือหนึ่งร้อยนั่นเองนะคะ หนึ่งพัน เป็นจำนวนสี่หลักนะคะ เลขโดดศูนย์ในหลักหน่วยหลักสิบและหลักร้อยมีค่าเป็นศูนย์แต่เลขโดดในหลักพันมีค่า หนึ่งพัน เพราะค่าประจำหลักของหลักพันก็คือ หนึ่งพัน นั่นเองมีศูนย์สามตัวนะคะ และการเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายเป็นการเขียนในรูปการบวกค่าของเลขโดดในหลักต่างๆของจำนวนนั้นที่คุณครูได้อธิบายไปนะคะ ถ้าหลักไหนค่าของเลขโดดเป็นศูนย์เราอาจจะไม่เขียนในรูปกระจายแสดงจำนวนศูนย์ก็ได้นะคะอ่าสำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนเรื่องของนะคะ ค่าประจำหลักนะคะของจำนวนนะคะ ในหลักสิบและเอ้ยขอโทษค่ะในหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะคะไปจนถึงหลักพันนะคะก็เด็กๆก็น่าจะสามารถเขียนจำนวนในรูปของการกระจายได้นะคะเด็กๆอย่าลืมไปทบทวนในเรื่องของค่าประจำหลักของจำนวนนะคะหรือว่า ฝึกเขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมทำนะคะแบบฝึกหัด ไม่ใช่ค่ะทำแบบฝึกหัดให้เสร็จนะคะตามที่ครูอธิบายนะคะถ้าเด็กๆทำไม่ทันสามารถเอามาดูย้อนหลังแล้วก็หยุดเป็นช่วงๆนะคะแล้วก็ทำในหนังสือเรียนตามคุณครูได้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ